สวัสดีค่ะมูเจ้าค่ะว้ายเห็นผมหงอกอีกแล้วพรุ่งนี้ครบคิวยอมวันละสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลยาชาแนลชนีมีช่องช่องที่สาระแนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนนะคะ พี่น้องจ๋าเป็นจังใดเนาะเตรียมชุดไปงานกันพร้อมละไป ได้สุดละไปข่อยนะพร้อมละเด้แต่ย่ำแรกต้องไปออกงานอีกเด้เออ <laughs> ข่อยขึ้นมาเว้าเรื่องหยังวะติหลังจากข่อยไปเห็นไอ้เพจเนาะเพจของอดีตพี่สาวคนสนิทใช่ไหม มีการแคปแชทออกมาโพสต์นู่นนี่นั่น นั่นนี่นู่น เหมือนกับว่า นางน่ะ คุยกับไผคนใดคนหนึ่งมีการนัดไปหาเจ้าใหญ่นายโตใด ๆ เนาะแต่ประเด็นมันไม่ใช่ตรงนั้นพี่น้องจ๋าประเด็นไปหาเจ้าใหญ่นายโตหรือว่า ถามกันหอดซื้อผู้นั้นซื้อหยังหมายเลขบัตรประชาชนอีหยังจังสีนะ คือมันมีแชท มันมีแชทออกมาให้เขาโพสต์น่ะ เออข่อยก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วคนที่ส่งมาให้อดีตพี่สาวนี่คือใคร มันก็ต้องเป็นคนที่แบบว่า รู้ข้อมูล ข้างในมีหลักฐานข้อความการแชทนู่นนั่นนี่ ก็เลยเป็นคำถามในใจข่อยว่า เอ๊ะ แล้วมีคนรักนางจริงไหม คนที่อยู่ข้างกายจริง ๆนะเอา อันนี้มันเป็นคำถามเด้ อันนี้ไม่ได้แซะนะ เออ แซะกับบอกแซะ อันนี้ไม่ได้แซะเด้ เพียงแต่มันเป็นคำถามที่ข่อยเกิดขึ้นในใจว่า ถ้ามันไม่มีคนบอกมา ไม่มีคนรู้ข้อมูลใด ๆ ลึกออกมาแคปออกมาแล้ว หรือว่าคุยกันเป็นกลุ่มเหรอ อันนี้เหรอ มันก็จะมีหนอนบ่อนไส้อยู่ในกลุ่มอย่างนี้เหรอ เออ แต่ถ้าไม่มีหลายคนก็แสดงว่า คนข้างกายนางอะรอบข้างนางมีใครรักนางจริงหรือเปล่า นี่แหละคือคำถามฉงไฉที่มาเฮ็ดคลิปมื้อนี้นะจ๊ะ มาถามหมู่เจ้าหมู่เจ้าคิดคือข่อยบ่ซั่นนะเอาถ้าว่าสั่นแชทโทรศัพท์ข่อยนี่ข่อยคุยกับไผเนี่ย การที่ข่อยสิแคปหน้าจอมาให้หรือว่าข่อยก็ต้องมีหมู่ที่ได้ข้อความนั้นมาเด้แม่นบ่แล้วก็ส่งมาให้ข่อยข่อยค่อยสิเห็น เพราะฉะนั้นก่อนที่ข้อความมันสิหลุดลอดออกมาได้ก็แสดงว่าออกจากคนใกล้ตัวเราสิ หรือไม่ก็บุคคลปลายสายที่เราติดต่อด้วย แม่นบ่เออ มันน่าคิดเนอะเออ น่าคิด อืม คนหุ่มหอมอยู่หลายๆมันก็อาจสิบ่แม่นว่า รักกันทั้งหมดทั้งมวลจริงหรือเปล่าโอ๊ยตายเลยยามไปยุเขาทะเลาะกันปะเนี่ยบ่พี่น้องแค่สงสัยซื่อๆนะคะ สงสัยตามภาษาสาระแนสายเผือกหั่นล่ะเออ อันส่วนข้อความเพิ่นเว้าว่าหยังแหน่หลายกะ อืม ไปเบิ่งเอาพี่น้องจ๋าหลากหลาย มีหลายช็อตหลายตอนแคปออกมาเป็นช็อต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 เลย เออ วันนี้มีไปบริษัทนู่นนี่นั่นนะตืด นัดคุยกับท่านรองนอกรอบ เออ ไม่ออกสื่อนะ จังสั่นจังสี่ เออ ตายล่ะ คนเป็นท่านรองอันนอนหลับบ่นอบัดนี้ นอนหลับบ่นอแล้วก็มีการแคปถามมีการพิมพ์ถามกันว่า ก็ไม่รู้นะว่าใครส่งถึงใคร ไม่รู้ว่าใครส่งถึงใคร แต่ก็บอกว่ารู้จักชื่อคนนี้จริงไหม รู้จักหมายเลขบัตรประชาชนพยานคนนี้จริงไหมนู่นนั่นนี่ นี่แหละ ข้อมูลมันมาแต่ไสเอา ตายแล้ว อืม น่าคิดน่าคิด คนข้างบ้านเว้าเพื่อเอ่อชาวบ้านเว้าชาวบ้านยายศรีตาสีตาสาข้างบ้านเว้าคือเฮาเจ้าข่อยมันก็เว้าไปอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะแต่เฮาบ่ได้ไปมีข้อมูลตื้นลึกหนาบางกว่าเอ่อบานไปกว่านั้นก็เว้าตามข่าวที่เพิ่นออกมาแม่นบ่แต่คนข้างกายนี่สิ โอ้ไว้ใจได้หรือเปล่าเขารักเราจริงไหมเขาอยู่กับเราด้วยผลประโยชน์หรือเปล่าเอ๊ะ ใส่ใจกันต่อไป พี่น้องจ้าไปนอนนาสิมองค่ำมื้ออื่นสิไปงานแต่งนะจ๊ะเออ เพื่อนเช้าข่อยแต่งงานก็โทรไปหานางมื้อวานนางแยกกันอยู่กับผัวจ้าเออโทรไปหาแล้วมื้ออื่นบอกว่าเจอกันจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย